鼹鼠的花田 สวนดอกไม้ของตัวตุ่น 熊爷爷过生日了，熊奶奶来到原来的花田。哎，花田没了，我用什么来送给熊爷爷呢？วันเกิดคุณปู่หมี คุณย่าหมีมาที่ทุ่งดอกไม้ดั้งเดิม โอ้ ทุ่งดอกไม้หายไป ฉันจะให้อะไรกับคุณปู่หมีดีนะ 小鼹鼠不知从哪里钻了出来，捧着一束熊爷爷最喜欢的郁金香。ตัวตุ่นน้อยออกมาจากที่ไหนก็ไม่รู้ ถือช่อดอกทิวลิปของโปรดของคุณปู่หมี熊奶奶看到我太高兴了，鼻梁上的老花镜都蹦了一下，差点摔到地上。คุณย่าหมีมีความสุขมากที่ได้เห็นดอกไม้ แว่นตาอ่านหนังสือที่จมูกของเธอกระดกขึ้นและเกือบตกลงพื้นดิน 袋鼠太太刚生了小宝宝。袋鼠先生想送给太太一束花。袋鼠先生，请把花送给袋鼠太太吧。ภรรยา ของจิงโจ้เพิ่งคลอดลูก คุณจิงโจ้ต้องการมอบช่อดอกไม้ให้ภรรยา คุณจิงโจ้ช่วยมอบดอกไม้ ให้ภรรยาคุณด้วยครับ 哦，好棒的玫瑰花，谢谢你可爱的小鼹鼠。袋鼠先生开开心心地跳走了。โอ้ กุหลาบช่อใหญ่ ขอบคุณตัวตุ่นน้อยผู้น่ารัก คุณจิงโจ้กระโดดออกไปอย่างมีความสุข 后来，许多想要鲜花的动物都去鼹鼠家了。他们在鼹鼠家的房顶上看到了一大片美丽的花田。ต่อมาสัตว์จำนวนมากที่ต้องการดอกไม้ ได้ไปที่บ้านของตัวตุ่น พวกเขาเห็นทุ่งดอกไม้สวยงามขนาดใหญ่บนหลังคาบ้านของตัวตุ่น 真是个了不起的孩子！大伙向小鼹鼠竖起了大拇指，还亲切。
เตอย่งเป้าเลอทา ช่างเป็นเด็กที่น่าอัศจรรย์จริงๆ กลุ่มคนดังกล่าวยกนิ้วโป้งให้ตัวตุ่น และโอบกอดเขาอย่างรักใคร่ ถ้าท่านชอบ กรุณา กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม นะครับ